สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ยามค่ำนะครับ มีพระเก่าๆที่สวยมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ของเข้ารอบค่ำอีกหนึ่งชุดครับ EP ที่300 EP ที่432นะครับ EP ที่432ครับท่านใดที่ชอบและสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์ครับ มาชมพระเก่าๆยอดนิยมกันนะครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่าน พระเก่าๆสวยๆทั้งรายการนะครับ มาใหม่ๆนะครับ อีกหนึ่งชุด รายการแรกเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ผ่านการใช้มานะครับเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็นำมาลงคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด เป็นเนื้ออัลปาก้าครับเก่าสวยเดิมนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เหรียญรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ จังหวัดนครปฐม สวยๆเก่าๆนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ สวยงามคลาสสิกครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ผิวหิ่งๆบ้านๆเก่าๆนะครับ ตัวหนังสือเป็นตัวตอกนะครับ ตามตำรานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นตัวตอกนะครับ สมัยเก่า เนื้ออัลปาก้าครับ สภาพยังสวย บางมากนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมครับ มาพร้อมกับเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผ่านการใช้มาบ้างแต่เหรียญยังสวยครับ 2473 นะครับ เหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อมเงินเก่า บางนะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ด้านหลังก็ยังตัวหนังสือก็ยังเห็นชัดนะครับ ผิวตึงสวยธรรมชาตินะครับ 2473 ครับ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ ที่ระลึกเป็นตัวหนังสือโบราณนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของวงการนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ต่อไปก็มาชมพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับ พระท่ากระดานครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงกุศรีสวัสดิ์ ซึ่งเป็นพระกรุยอดนิยมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ องค์นี้เกตคดนะครับ องค์นี้เกตคดนะครับ พระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ กุเก่าจังหวัดกาญจนบุรีครับ เนื้อตะกั่วสวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ของเข้ารอบค่ำนี้นะครับ เนื้อสวยงามเดิมๆครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง มีแตกใยแมงมุมนะครับ ตามธรรมชาติพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ จะมีรอยแตก เป็นใยแมงมุมเก่าๆ ลักและทองโบราณนะครับ สวยงามนะครับ จะเห็นรอยแตกใยแมงมุมนะครับ สวยงามคลาสสิกครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงสายเหนียวครับ กุ เก่ายอดนิยมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1ของรายการครับ มาใหม่ๆนะครับ1ชุดนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวยครับ สมบูรณ์นะครับ และบางมาก องค์ที่1นะครับลำดับที่1ของรายการพระสมเด็จครับ ของเข้านะครับ ล่าสุดครับ พระสมเด็จสวยเก่า องค์ที่1งดงามมากนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ พระสมเด็จ ได้แห้งได้เก่าธรรมชาติครับลำดับที่2ชื่นชอบรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสวยเก่า มาใหม่ๆครับ ตามพื้นผิวนะครับ เป็นรอยลานนะครับ ไม่แตกไม่หักครับ ลานเฉพาะผิวนะครับ เก่ามากๆครับ มีรอยปูไต่นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดสำคัญนะครับ ไฮไลท์นะครับ แล้วก็มวลสารเก่าๆสวยๆครับ พระสมเด็จ บ้านๆเก่าๆครับ องค์ที่2ต่อก็ได้องค์ที่3ของรายการนะครับ เนื้อเขียวนะครับ สวยเดิมนะครับบ้านๆเก่าๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเพิ่งจะเห็นนะครับ มีฝังตะกรุดเก่า สายหลวงปู่ทิมนะครับ มีเข้ามาพร้อมกับรูปหล่อนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จผงพายกุมารนะครับ เนื้อเขียว เก่ามากๆนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ อดีตคุณป้านะครับ เคยอยู่ภาคตะวันออกนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ จะมีชื่อบอกนะครับ ยันก็เป็นยันของท่าน แล้วก็ตะกรุดเก่า พระสมเด็จผสมผงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองครับลำดับที่3นะครับของรายการพระสมเด็จ แล้วก็เนื้อเก่าโบราณนะครับลำดับที่4พระสมเด็จ มีมวลสารเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้เนื้อออกเทาปนเขียวนะครับ แปลกนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พระสมเด็จพร้อมคาบเก่าสวยครับ องค์ที่4ของรายการนะครับเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่4เนื้อแห้งเก่ามากครับ เนื้อเทาปนเขียวนะครับ สวยสมบูรณ์ครับลำดับที่4พระสมเด็จยอดนิยมครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่5ของรายการนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ องค์นี้พิเศษนะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระสมเด็จอรหังนะครับ วัดมหาธาตุ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ พระสมเด็จอรหังลงรักปิดทองเก่า พร้อมกับยันนะครับ ลึกนะครับ สวยคมชัด ได้บ้านๆมานะครับ1ชุดนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ พระสมเด็จอรหังวัดมหาธาตุลงรักปิดทองเก่าครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆโบราณบ้านๆอายุ100 กว่าปีครับ สุดยอดหายากนะครับ พระสมเด็จ ลงรักปิดทองเก่าครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ เนื้อเก่ามากๆนะครับ มาใหม่ๆครับ พระสมเด็จอรหัง วัดมหาธาตุครับ ลำดับที่5นะครับของรายการพระสมเด็จและก็พระสมเด็จคะแนนนะครับ เจ้าของซีลเก็บอย่างดีนะครับ เนื้อขาวสวยบริสุทธิ์ครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ พระสมเด็จอรหังครับ หลังยันนะครับ ยันยังเห็นชัดเจนนะครับ มียันหลังเก่าเดิมครับ พระสมเด็จอรหังพิมพ์คะแนน ลึกคมชัดนะครับ สวยเดิมนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พิมพ์คะแนนพระสมเด็จอรหัง ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อจัดสุดๆครับบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อละเอียดเก่าสวยแห้ง ได้ธรรมชาตินะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร พิมพ์ยอดนิยมนะครับ มีกระหนกครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ อายุร่วมพันปีนะครับ มีแล้วไม่จนพระ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ สวยเก่าธรรมชาตินะครับ มีคราบกุนะครับ ตามผิวพระนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ ยอดนิยมนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ เนื้ออัปปาก้า หลังเจดีย์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับ สุดยอดหายากครับ ปี 19 พบเจอได้น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่เจอเคยได้มาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็มี FC นะครับ ปิดไปนานมากแล้วนะครับ เส้นขนแมวนะครับ สวยคมชัดตามพื้นเหรียญครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ กรุงเทพมหานคร มาใหม่ล่าสุดนะครับ พระมีรอยเลี่ยมทองใช้มานะครับ เหรียญนี้นะครับ ปี 19 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นเยือนอินเดียปี 19 ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานคร สวยเดิมนะครับ สวยแชมป์นะครับ พระเลี่ยม อย่างสวยงดงามนะครับ หลวงปู่โต๊ะ เหรียญรุ่นเยือนอินเดียครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ มาใหม่ๆสดสดร้อนๆนะครับ เนื้อนวะโลหะ สุดยอดหายากนะครับ พระเก่ามากๆนะครับ สวยเดิมนะครับ มาพร้อมกับสมเด็จ หลวงปู่ทิมนะครับผงพายกุมารนะครับ องค์นี้มียันหลัง แล้วก็มีชื่อวัดอยู่แถวล่างนะครับ วัดละหารไร่ครับ เนื้อนวะโลหะ สุดยอดหายากนะครับ พระมีรอยแต่งเก่านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ รูปหล่อ สวยเก่าคมชัดนะครับ ใบหน้าก็แต่งเก่านะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ แล้วก็ตอก5โค้ดนะครับ มีโค้ดเลข3ตรงกลางครับ เลข3ตรงกลางนะครับ แล้วก็ยันอักขระนะครับณชาลีติเมตตามหานิยมครับเนื้อนวะโลหะ รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์ ขนาดนิ้วโป้มือนะครับองค์จะโตหน่อยนะครับมาใหม่ล่าสุดครับของบ้านๆนะครับ เก็บมาไม่ต่ำกว่า 60-70 ปีนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สวยงามมากและหายากสุดๆนะครับ ท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของนะครับติดต่อเข้ามานะครับของบ้านๆนะครับเข้ารอบค่ำนี้ครับ ตอกทั้งหมด5โค้ดนะครับ ยัน4แล้วก็เลขนะครับ1ตัวครับ สวยสมบูรณ์ครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม อีกหนึ่งองค์ก็เป็นของชุดหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดโบราณครับ หล่อโบราณเก่านะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับหลังยันนะครับ เอกลักษณ์ของท่านนะครับเป็นพระปิดตาปั้นลอยองค์นะครับเนื้อเมฆพัดเก่าสวยสมบูรณ์ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆครับ สุดยอดหายากนะครับปิดตาพบเจอได้น้อยมากนะครับเนื้อเมฆพัด หลวงปู่ทิมจังหวัดระยองครับ มาใหม่ๆนะครับ ของดีๆเด็ดๆเก่าๆสวยๆ ไม่ควรพลาดนะครับพระเก่าๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ รูปหล่อ ยอดนิยมครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง เป็นพระปิดตานะครับโชคลาภเมตตามหานิยมครับ ต่อกันด้วยเข็มกัดกรรมการนะครับ เหรียญเข็มกัดกรรมการหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเข็มกัดกรรมการเนื้อทองแดง ด้านหลังก็จะมี รูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับแล้วก็เข็มกัดนะครับ สภาพยังสวยเก่าครับ เข็มกัด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับจังหวัดปัตตานี ประมาณปี04นะครับรุ่นนี้นะครับกรรมการ ยอดนิยมนะครับวัดช้างให้เหรียญเสมานะครับ เป็นเข็มกัด ติดกระเป๋านะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับหายากนะครับ เข็มกัดหลวงปู่ทวดยอดนิยมครับ สภาพเก่าๆสวยๆเดิมๆมาใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เจ้าของซีลเก็บอย่างดีนะครับพิมพ์นิยมนะครับสภาพเก่าๆสวยๆบ้านๆครับคลาสสิกนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพระได้ฟอร์มล่ำหนาสวยเดิมๆครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อยู่ในซองพลาสติกเดิมๆครับ ในบ้านๆเก่าๆมาแบบนี้นะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับหลวงพ่อเงิน รูปหล่อยอดนิยมสภาพเดิมๆบ้านๆครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับรูปหล่อยอดนิยมนะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ มาพร้อมกับเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรฐานสูงพระลงกุบรรจุกุเก่าครับ เนื้อดินยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานครับกุวัดบางคลานนะครับพิมพ์นี้นะครับฐานสูง สภาพเดิมๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อ โบราณนะครับเนื้อดิน สภาพสวยๆงดงามมากครับจังหวัดพิจิตร มาใหม่ล่าสุดนะครับโชคลาภเมตตาค้าขายครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินเก่า มีค่ากุเก่านะครับ พระเก่าโบราณนะครับอายุ100 กว่าปีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆต่อไปก็เป็น พระพุทธชินราชนะครับใบเสมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักครับสุดยอดหายากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่เนื้อชินนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักครับ แล้วก็จุ่มลักเก่านะครับเป็นลักจีนโบราณนะครับลักแดงนะครับสมัยก่อน สุดยอดพระกรุนะครับพุทธชินราชใบเสมาครับจังหวัดพิษณุโลก และเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ น้ำหนักเบานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษ2หน้าครับ ด้านนี้นะครับสวยกว่าด้านเมื่อสักครู่นะครับ สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักครับ หนึ่งเดียวนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ พุทธชินราชใบเสมาครับ สองหน้าเนื้อผงคุกลักน้ำหนักเบาครับจุ่มลักเก่าทั้งองค์นะครับ ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ ชินราชใบเสมาครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเนื้อผงคุกลัก จุ่มลักสวยแชมป์ทั้งองค์ครับ